นี่ตักขึ้นเลยนะครับ โอ้โห เอามา เอามา ชึบ มาแล้วครับพี่น้องครับผม ตัวแรก อยู่ครับ อยู่ พี่น้อง โอ้โห โอ้ แต้มสวยอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห ครับพี่น้อง มึงนี่ยังใหม่ๆอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเนาะ ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือที่ทำงานนะครับพี่น้อง มื้อนี้โอกาสดีครับผม พาพี่น้องออกมาหาแนวอยู่แนวกินครับ ช่วงค่ำๆครับพี่น้อง เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆครับผม พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับเด้อ ออกมาซ้ำหมายที่แล้วครับพี่น้อง หมายน้ำท่วมนะครับเนาะ น้ำแก่งขึ้นมา เฮาก็ย่างบูน้ำมานำถนนนี่ครับ กลับมาอาทิตย์นี้ โอ้ น้ำบกหลายเลยครับพี่น้อง บกลงมาเป็นเมตรเลยครับผม จักสิหมานบ่หมานนะครับเนาะ ใส่เหยื่อไส้เดือนครับ มีไส้เดือนใหญ่ ไส้เดือนน้อย ปะปนกันไปนะครับพี่น้อง ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งเล่นน้ำกันนะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ จังใดก็ได้ ก็ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังแรงใจให้เก่าด้วยครับเด้อ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก่านะครับเนาะ ผมจะได้หาคลิปดีๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับผม ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปเสียบเหยื่อนำกันเลยครับบัดนี้ สิค่ำสิมืดก่อนนะครับเนาะ สำหรับเบ็ดมื้อนี้ก็ 60 หลังคือเก่าครับพี่น้อง หมากเบ็ดเบอร์ 15 คือเก่าครับ สายลีด 40 ปอนด์นะครับพี่น้องเด้อ สายโอเนียครับผม หมากเบ็ด เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนใหญ่นี่แหละครับผม ไปครับ เสียบเหยื่อนำกันครับบัดนี้ เสียงลมรบกวนจักหน่อยนะครับผม ผมก็จะใส่จมเลยนะครับพี่น้องเด้อ น้ำลึกครับหม่องนี้ นี่ก็เป็นข้างถนน ทางลุ่มก็เป็นไฮ่นา น้ำลึกประมาณเมตรกว่าๆ พุ้นเด้อครับพี่น้องนี่ <laughs> เพื่อถืกปลาไหลเนาะครับพี่น้องเนาะ ไป หม่องหลังต่อไปครับ ผมอาจจะได้มายามอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ รอบแลงครับ อาจจะมาจากรอบหนึ่งอยู่ จะมาเบิ่งนำกันครับ สิหมานบ่ ไป หลังต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่หลังนี้พี่น้องเบิ่งหลังสุดท้ายเด้อครับเด้อ มันจังมาลุ้นนำกัน ตอนยามทีเดียวครับพี่น้อง การบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ เรียบร้อย ไปครับพี่น้องครับผม ผมไล่เสียบเบ็ดไปเรื่อยๆก่อนครับ จะมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไป ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำครับผม พาพี่น้องมาเลาะยามเบ็ดนะครับเด้อ รอบค่ำครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆครับผม มาครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวแรกนำกันครับผมนี่ ผมมาเปิดกล้องนี่มองเห็นปลาเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นตัวปลาบ่ครับน่ะ บ่ครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นบ่ครับผม พอไงเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่บ่รู้ว่าอยู่เบ็ดบ่ครับผม เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ่งครับผม อาจจะอยู่เบ็ด ถ้าบ่อยู่ไงก็ขอให้อยู่ล่ะครับ เอา ขอให้อยู่ในเบ็ดเฮาล่ะ เอา นิ่งๆ ผมถือสวิงมานำเด้อครับเด้อ น้องเด้อ ไป มาเบิ่งนำกันครับผม อยู่เบ็ดเฮาหรือว่าจั่งใด อู้ อยู่เบ็ดครับพี่น้อง อยู่เบ็ดครับผม อยู่เบ็ดครับ อยู่เบ็ดครับ นี่ตักขึ้นเลยนะครับ โอ้โห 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 เอามา มา เอามา ชึบ มาแล้วครับพี่น้องครับผม ตัวแรกครับผม โอ้ ใส่สวยเลยครับพี่น้อง เออ มา มา มาเบิ่งใส่ปลาครับผม โอ้ ตัวแรกแหกหมานเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับผม ผมว่าสิบ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ ผมก็เลยบ่ได้เปิดคลิป มาเปิดคลิปตอนเห็นปลาเด้อครับพี่น้อง โอ้ กินข้าวดีแล้วครับผม ครับพี่น้อง โอ้ แต้มสวยๆเลยครับผม เหยื่อไส้เดือนเฮาทำงานแล้วครับ เก็บครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน หมาน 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 เหยื่อไส้เดือนผมก็บ่หลายเด้อครับ ผมก็พอดีผมมีเหยื่อปูมานำ ประมาณ 20 ตัวนี่แหละครับพี่น้อง ดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้ กินข้าวกระดองเทิงครับ บ่มีหลุดครับแบบนี้ ตอนอื่นเช้าก็บ่หลุดครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง หมาน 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 ผมว่าบ่อยู่ในเบ็ดนะครับ นอนอยู่นิ่งๆ อยู่ข้างเบ็ด <laughs> ข้างฝั่ง ผมแล้วก็คิดว่ามันปลามานอนอยู่ข้างฝั่งซื่อๆ ยามเบิ่งสายเบ็ดกับเบ็ดก็คือจั่งเป็นสียาวๆ โอ้ มันได้แท้มันแม่นอยู่ หาถือเบ็ดเฮาครับ ไป เสียบเหยื่อไปอีกครับ นะ สิหมานตื่มกันอยู่บ่เฮา แต้มสวยๆมาแล้ว แต้มหนึ่งแล้ว เสียงพ่ออยู่นี่ เบ็ดผมไปไสนอ เบ็ดหายครับพี่น้อง เดี๋ยวล่ะ โอ้ย จะฝ่าถอนเด้อ ยังใส่แน่นอยู่ เห็นเลย โอ้ นี่ โอ้ เห็นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ลงไปนี่ เห็นละตัวปลา โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 พี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ เขา เออ โอ้ ว่าอยู่ ว่ามันสิบ่อยู่ โอ้ ยามเบ็ดหลังนั่นอยู่ ได้ยินแต่เสียงเต้นนะครับ เสียงกระโดดพัวหลุด โอ้ แต้มสวยอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ใส่สวยๆเลย มา ขึ้นมาเบิ่งเทิงๆครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม อ้วนๆเลยครับพี่น้องแต้มนี้ โอ้ ใส่สูสีกับวังหันเลยครับ เหยื่อไส้เดือนทำงานนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผม แจ๋วครับ ฮะ เก็บครับบัดนี้ โอ้ กินเลิกเลยครับพี่น้องตัวนี้ หมาน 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 สองแต้มเฮี้ยงกันเลย สวยๆเลย กดได้บ่เนาะ เลิกเนาะ โอ้ บ่คือครับพี่น้อง หยุดเลย จังได้ดี โอ้ ลืมถือมีดมานำอีกแล้ว โอ้ ถือมานำอยู่ <laughs> พอดีเลยครับผม ตัดเลยครับผม บ่เสียดาย ว่าแต่ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บครับ สองแต้มสวยละบาดนี้ โอ้ หมานแล้ว หมานแล้ว คุ้มค่ามายามยามมื้อคืนแล้วครับผม อึ๊บ กลับนำ โอ้ คันเบ็ดเสียศูนย์ครับพี่น้อง โง่เลยครับผม โอ้ สิหักเหรอ ใครอยู่อยู่ให้ คันบ่คาเคียไม้นี่บ่อยู่ครับ ว่าหั่น ไปแล้ว ปักไว้อีกก่อน เดี๋ยวหมานมาอีก ลุ้นต่อครับผม แต้มอีกบ่ เงียบ เหยื่อก็ยังเหลือ บ่เปลี่ยนดอก เหยื่อเฮาก็สิเบิดแล้ว เบ็ดเหลือหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละครับผม เรียบร้อยครับผม ไปเบิ่งนำกันต่อครับพี่น้อง หลังใดถืกผมสิถ่ายเบิ่งครับผม ไล่ยามเบ็ดไปเรื่อยก่อนครับ ครับพี่น้องครับผม หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นนิ่งๆอยู่นะครับ แต่ว่าคันเบ็ดผมจมลงไปครับ นี่ๆๆ เบิ่งครับ ปลามันสิอยู่ให้เฮาบ่ โอ้ หนักๆอยู่ดิครับพี่น้อง หนักๆอยู่ โอ้ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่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  ปลาอีหยังล่ะ เอ้า คือสิแข็ง คือสิตายไวแท้ โอ้ โอ้ ปลาอีจนครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ เอา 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 เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง แต้มที่ 3 เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานเอิ้นปลาอีจนครับ แต่ว่าภาษาไทยผมบ่รู้นะครับเด้อ โอ้ เพิ่งตายครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ครับพี่น้องมึงไง ยังใหม่ๆอยู่ครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งไส้ปลาครับผม โอ้โห แน่นตุ๊บเลยครับผม เอา เก็บครับพี่น้อง เก็บ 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 หมานแล้วครับผม หมาน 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 แต้มที่ 3 นะครับเด้อ เมื่อกี้หลังก้อนกันนั่นกะ เบ็ดผมก็ถอนไปเลยครับพี่น้อง หายไปเลยครับ โอ้ กินเข้าคอเลยครับผม นะ ออกแล้วครับผม โอ้ พี่น้องเบิ่งไส้ครับผม เทียบกับแขนศอกผมครับ โอ้ แจ๋วครับ แจ๋ว เอา เก็บครับพี่น้อง หมานแล้วครับผม แต้มที่ 3 หมาน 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 เหยื่อไส้เดือนทำงานนะครับผม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นปลาอีหยังน้อ ปลาอีจนนี่ ผมก็จำชื่อบ่ได้ครับ เสียดายตัวหลังถัดกันมาอยู่ครับพี่น้อง หาบ่เห็นครับผม เสียดายบุ ไป ลุ้นนำกันต่อครับผม ใกล้สิเบิดแล้วครับเบ็ด พี่น้องครับผม โอ้หลัง นี่ก็ เรียบร้อยแล้วครับผม มึงนะครับพี่น้อง ขาดหัวไปเลยครับโอ้ โอ้ยเสียดายดิ ขาดสองแล้วครับผม โอ้ เอ้า เป็นหยังครับปะ ขาดที่บ่เป็นของเฮา เบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม ยามเบ็ดกลับขึ้นมาครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับพี่น้องปลาดุกครับผม โอ้โหอยู่ในครับเดี๋ยว ผมตักขึ้นให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องของแล้ว <laughs> แบบสวยๆครับผมนี่ โอ้ปกติเห็นนี่นะครับพี่น้องปลาดุก เหยื่อเดือนมาใส่สองรอบ นี่คือปลาดุกตัวแรกเลยนะครับพี่น้องเด้อ ไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เก็บครับผม โอ้ การนะครับผม ปลาดุกตัวแรก หลังที่ถอนขั้นเบ็ดบ่เห็นเลยครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับผม สิเบิดแล้วครับ อ๋อ ยามเบ็ดกลับน้ำกันครับบัดนี้ จังขึ้นไปเบิ่งผลงานร่วมเฮาทีเดียวครับพี่น้องทั้งโคกครับผม ไป ยามเบ็ดครับน้ำกันครับโอ้หอยหลายหลายครับพี่น้อง โอ้ย เจ้าของ ไปครับผม ใส่ปลาไปน้ำครับพี่น้อง ลูกปลาขาวปลาตะเพียนหลายหลายครับ แล่นขึ้นมาเล่นน้ำถนนไหมครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย แม่นเบิดแต่ลูกปลาตะเพียน มันคือเป็นเปียกๆเนาะ ถืกปลาครับพี่น้อง ถืกปลาครับผม โอ้ ปลาอีหยังเนาะ เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ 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 ปลาอีหยังเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง ปลาอีหยังครับผม อยู่ในเบ็ดของเรา โอ้ อยู่นะครับ โอ้ ปลาอีหยัง โอ้ ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตอง โอ้ เดี๋ยวนะ ตักบ่ได้ครับพี่น้อง บ่เข้าอีก โอ้ย เข้าแล้ว โอ้ ปลาตอง เอา ตองก็เอาครับ ตื่มกันครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ หลุดแล้วพร้อม โอ้โห เกือบไม่ได้กินครับพี่น้อง ผมก็ว่าปลาดุกไงครับพี่น้อง นี่ เก็บครับพี่น้อง เก็บครับผม โอ้ มันเหรอครับผม แล้วก็อีกครับพี่น้อง เก้าเหนือ ไปครับผม เบ็ดสิเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ พี่น้อง มีคนย่างลุยน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่มันเป็นไฟไว้นี่ครับ เหยื่อหล่อน เอา ไปครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวถ้าขึ้นไปเบิ่งปลาเทิงฝั่งนำกันทีเดียวครับผม เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อหลังนี้ก่อนครับ ไป มาครับพี่น้องครับผม ขึ้นมาฮอดฝั่งแล้วครับผม เอามาเบิ่งผลงานรวมเฮาครับมื้อนี้ สำหรับรอบค่ำเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ผลงานรวมของเฮาครับผม โอ้ เด้อครับพี่น้อง ปลาค่อสองแต้มครับ ปลาอีจนตัวหนึ่งครับ ปลาตอง ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ถือว่าหมานเลยล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ผม คุ้มค่าอยู่ครับผม คุ้มค่าเมื่อยอยู่ ขุดไส้เดือนจะว่ามือแตกครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผมมื้อนี้ หมานหมานนะครับ จังใดก็จังมาลุ้นมาติดตามนำกันคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ สิหมานบ่หมานครับผม จังมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอฝากขอกราบลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ